บาดนี้เสี่ยวผู้ข้าเพิ่นใช้รถไถดึงได้เสี่ยวเจียมพุ้น นี่แหละงานตึกแห บ้านม่วงคำได้ใช้รถไถดึง ดึง ดึงกันเหี่ยขึ้นได้เพิ่นเว้า ปีนี้งานตึกแหห้วยยาง ได้ใช้รถไถเพื่อดึงขึ้นเพิ่น นี่งานตึกแหบ้านม่วงคำแหละนี่ เสี่ยวข้าได้ให้ดึงขยะขึ้นได้ผู้ เอาบุกเข้าไปเสี่ยว บุกเข้าไป
เดี๋ยว เดี๋ยว
เสี่ยวเจียมพรไม่ธรรมดาเด้อเพิ่นผู้
ถอยจังหน่อย ถอย ถอยหน่อยนึง
บุกเสี่ยวบุก มาเป็นกำลังใจได้ เฮาถ่ายหนังน้อยอยู่ ออกทีวีอยู่ โอ้ เพิ่นไม่ธรรมดาได้เสี่ยวผู้ข้า
มันสิขึ้นอยู่
เสี่ยวเจียม ทำไมหนังจีนก็หมดแต่กำลังภายใน ผมขาวเนาะ จอมยุทธผมขาว จอมยุทธเจียมมื้อนี้ ตึกแหใส่รถไถดึงขึ้นผู้เพิ่น ธรรมดาได้ผู้ เอาบุกเสี่ยวบุก โอ้ ดึงกันมากระเซกน้ำขึ้นได้รถไถ รถไถ โอ้ โอ้ ขึ้นบาดนี้ ขึ้นบาดนี้ เพิ่นใช้ดางอ้อมแล้วก็ดึงขึ้นได้ผู้ ข้าเป็นกำลังใจเสี่ยวผู้ข้าได้เพิ่น โอ้ โอ้ ดึงขึ้นไปรถไถดึงคนก็ดึงซ้อยเนาะผู้ บุกเสี่ยวบุก เสี่ยวเจียมพรตึกแหมื้อนี้ ว่าจะใช้กำลังแฮงทั้งกำลังรถไถนี่เพิ่นมื้อนี้
โอ้ ขาดแล้ว
ขาดแล้วเพิ่นว่าขาดแล้ว
โอ้ เกือบขึ้นเฮ้ย
เป็นกำลังใจอยู่เสี่ยวเอ้ย เฮ้ย เฮ้ย เจียม
มันหลายโพด มันเลยขาดก่อน
เอาเป็นกำลังใจอยู่ทั้งพี่หัน
โอ้ย เกือบเว้ย เกือบไหลยวด มันมาขาดในนี่ก่อน เขาบ่ขาดในนี่จะขึ้น
ตึกแหปีนี้จะเว้า ใช้ทั้งคนใช้รถไถเด้ นี่แหละตึกแหการหาอยู่หากินของคนภาคอีสานบ้านเฮาเนาะ ทั้งรถไถมาซอยได้ดึงกันต้นมะกะเสกน้ำขึ้นเนาะ
ซุมนั้นบ่ไหว
เพื่อจะได้ปลาแต่ละตัวบ่ง่ายเด้ พี่น้อง ปีนี้บ่ง่าย
มาเรื่อยอยู่ แต่มันอันนี้มัน
พัฒนาห้วย ห้วยยาง บ้านม่วงคำ ตำบลนาตาล
ขาดบาด
เขตพื้นที่ปกครองของกำนันมิตรในมื้อนี้ เสี่ยวผู้ข้าเสี่ยเจียมพรในเพิ่นดุเดือดได้มื้อนี้ฮะ ทั้งรถไถทั้งคน เพื่อจะได้ปลาแต่ละตัวพอแห้งเพิ่นหมดมื้อแล้ว มื้อนี้ใกล้สิค่ำมันยังบ่ได้อยู่ สงสัยฮื้อแล้วก็จะได้เมือพร้อมตามเบิ่งแล้วนี่
คือไปขว้างป๋าทองคำนะครับ
บ่มีไผได้ บ่มีไผ ปลาก็บ่อนตลอดได้แม่ ไปแม่ ปลาบ่อนตลอดได้แม่ มีเฮาผู้เดียวอยู่ เฮามาพี้แล้ว มาถ่ายดังน้อยแล้ว เอา บุกเสียบุก บุก เออ ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว บาดนี่ ขึ้นแล้ว บาดนี่ บ่เหลือบาดนี่ โอ้ รถไถดิ่งขึ้นแล้วบาดนี่ เอา โอเค โอเค ผ่าน บาดนี้ผ่าน งานนี้เจียมผ่านแล้ว